หลังจากที่เรารู้จักตัวตนของหนุ่มนักธุรกิจที่กำลังฮอตและเป็นไอดอลของคนรุ่นใหม่กันไปแล้ว ตอนนี้ผมจะมาเจาะลึกคุณณัฐพลนะครับ ถึงแง่คิดที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ให้คุณทุกคนนั้นมีกำลังใจ เพื่อนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จ ตั้งใจฟังให้ดีครับ
ช่วงที่เราได้พักกองถ่ายเนี่ยก่อนที่มานั่งคุยกันทีมงานผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณมีโครงการใน
ครับ ครับ
Facebook หาพนักงานมันมันคือยังไงฮะ
ใช่ ใช่ทางด้านของ Facebook เนี่ยเป็นช่องทางที่จะได้เห็นทางด้านของผมหรือไอดอลอีกสองคนเนี่ย
ครับ
เป็นการลักษณะการ real time คือทำงานจริงๆ
ครับ
มีการอัปเดตการทำงานจริงๆ
มีคุณแล้วก็มีคุณ
คุณจอร์จธาดาและก็คุณปีเตอร์แลง
แล้วก็ ทั้งสามคนจะได้เห็นการทำงานจริงๆแล้วแล้วทำไงผมก็ต้องเข้าไปที่หน้า
ใช่ใช่
เฟซบุ๊ก ดอท คอม คุณรับสมัครพนักงานแล้วรับสมัครแฟนด้วยไหมครับทุกวันนี้
ไม่ครับเพราะว่าผมมีแฟนอยู่แล้ว
คำถามผิดคุณรับสมัครพนักงานแล้วรับสมัครภรรยาด้วยไหมครับ
ภรรยาก็ก็ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่ครับ
เปิดรับสมัครอยู่เพราะได้ข่าวว่าสร้างเรือนหอแล้ว
เปิดรับสมัครอยู่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ปัจจุบันก็ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ
แต่ยังไม่ได้แต่งงานมันยังไงอ่ะคุณนะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่สร้างเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยผมมีโครงการจะสร้างบ้าน
ครับ
และก็ผมก็ตอนนี้ก็กำลังดูใจกับแฟนก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสมมุติแต่งงานกันแล้วเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วต้องถามเจ้าตัวก่อนนะครับว่าจะแต่งงานหรือว่ายอมสละโสดกับผมไหมก็คิดว่าบ้านที่ผมสร้างอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นเรือนหอของผมในอนาคต
ครับ ครับ และเขาได้เห็นหรือยังแฟนคุณ
เขาได้เห็นแล้วเขาได้เห็นแล้ว
และและและเขารู้ไหมว่าจะเป็นของเขา
อันนี้ก็ อันนี้ผมก็ไม่ทราบอะนะแต่ว่าก็พาไปดูแล้วก็พาไปเลือกของใช้เลือกพวกเฟอร์นิเจอร์ด้วยกันนะฮะ
อ่า อืม อ่าถ้าวันนี้คุณไม่มีโรงเรียนไม่มีธุรกิจไม่เป็นเจ้าของธุรกิจของบ้านคุณแล้วเนี่ยนะฮะไม่เป็นคุณทุกวันนี้เนี่ยไม่มีเงินเลยเนี่ยมีอยู่แค่หมื่นเดียวในบัญชีคุณคิดว่าคุณสุขได้ไหม
ผมคิดว่าผมมีความสุขได้ถ้าตราบใดที่ผมมีครอบครัวและมีคนรักที่รักเรารักผม
อ่า
ผมคิดว่าเรื่องเงินไม่มีความสำคัญอะไรเลย เรื่องความผูกพันมากกว่าที่จะเป็นสิ่งที่ยืดยาวและทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง
เขาบอกว่าเวลาได้เงินมาเนี่ยมันจะทำให้คนเรามีความสุขมาก และจะไม่ทุกข์อีกเลย
ไม่จริง ไม่จริงเลยเพราะว่า จริงๆอ่ะจะทุกข์หรือจะสุขเนี่ยมันอยู่ที่ใจของเราเองถ้าใจสุขมันก็สุขแต่ถ้าเกิดใจเป็นทุกข์ยังไงมันก็เป็นทุกข์ครับ
ปีหนึ่งคุณจะมีหนึ่งฝัน
ก็ประมาณนั้นนะครับ
แล้วทำไงให้มันไปให้ได้ถึง
หาตัวเองให้เจอก่อนว่าตัวเองน่ะชอบอะไรฝันที่อยากจะอะไรแล้วเดินตามใจฝัน
อืมบางคนเขาบอกว่า เขาอยากเปิดร้านอาหารแต่เขาไม่มีความรู้เรื่องการทำกับข้าวเลยควรไหม
ถามว่าควรไหมผมว่าควรแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องไปศึกษาถึงประสบการณ์จากทางด้านของร้านอื่นๆหรือคนที่เชี่ยวชาญเพราะคุณต้องมีความสามารถในการเดินตามฝันของคุณ
อืม ครับ
เพราะถ้าเกิดคุณไม่มีฝันทุกอย่างมันก็ล้มเหลวเหมือนคุณไม่มีค่าอะไรในชีวิต
แต่ว่ามนุษย์เราทุกคนมันต้องมีฝันใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเกิดคนเราใช้ชีวิตแบบไม่มีฝันนะ
ผมมอง มันก็เหมือนคนล่องลอยไปวันๆก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะทำอะไรหรือว่าคนที่มีธุรกิจอยู่ก็ไม่รู้ว่า ถ้าเกิดตัวเองไม่มีฝันก็ไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจนี้ไปทำไมมันและมันก็ไม่มีแรงบันดาลใจในการที่จะทำฝันต่อๆไป
น่าคิดเหมือนกันนะทุกวันนี้ที่เราหาเช้ากินค่ำ เช้าชามเย็นชามเราเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเรามีฝันอะไรบ้างหรือแค่ทำงานไปวันๆให้มันจบไปและชีวิตมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่มันไม่ไม่ไม่ถึงฝั่งสักทีมันน่าคิดเพราะผมว่ามันไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวนะมีเงินกี่พันล้านก็ตามแต่ถ้ามันไม่มีฝันหรือไม่มีแรงจูงใจเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนถูกไหม
ใช่ มันก็อยู่กับที่ทุกอย่างก็อยู่กับที่ เพราะว่ามันคุณมีเงินเป็นพันล้าน แต่คุณก็ไม่รู้จะใช้อะไร คุณก็ใช้เอ่อเหมือนซื้อความสุขของคุณทั่วไป แต่จริงๆแล้วความสุขระยะยาวก็คือการที่ได้ทำตามใจฝัน สร้างสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ผมขนลุกมากคนเราเนี่ยจะต้องมีความสุขก่อน ถึงจะประสบความสำเร็จแต่ว่าไม่ใช่ว่าเงินหรือความสำเร็จจะนำไปสู่ความสุข
ใช่
จริงไหม
จริง มันต้องมาจากความสุขก่อน ผมเชื่อ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตแบบทุกข์เนี่ยเราจะไม่มีวันพบกับความสุขนั้นถูกไหม
ใช่ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าใจคุณเป็นทุกข์ยังไงคุณก็เป็นทุกข์ คุณก็ไม่มีทางมีความสุข
แล้วถ้าไม่มีความสุขคุณก็จะไม่มีสมองที่จะทำในสิ่งที่คุณรัก
ใช่
แล้วก็ต่อเงินได้อีกจากตรงนั้น
ใช่
แปลว่า มีเงินเป็นพันล้านก็ไม่ทำให้คุณสุขได้
ใช่ เพราะมันถ้าเกิดมีเงินเป็นพันล้าน แล้วคุณไม่สามารถมีครอบครัวที่อบอุ่น หรือคุณอาจจะแบบยกตัวอย่างอย่างเช่น ครอบครัวหนึ่งมีเงินเป็นพันล้าน มีรถหลายสิบคันเลย แต่คุณจะต้องเอ่อไม่มีคนรัก หรือคุณไม่มีคนที่ห่วงใยคุณ คุณนอนเจ็บออดออดแอดแอดอยู่บนเตียง กับอีกครอบครัวหนึ่งธรรมดา รู้สึกว่ารู้สึกว่าชีวิตครอบครัวนั้นรู้สึกว่าก็หาเช้าชามเย็นชาม แต่ว่าเขามีความสุขทางด้านของได้กลับมาแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวรวมถึงทางด้านของมีอาหารให้กินทุกมื้อ ผมคิดว่าแค่นี้ก็มีความสุขสำหรับครอบครัวที่สอง
ขอบคุณมากครับที่จุดประกาย จุดไฟจุดประกายให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้คุณณัฐพล จุฬางกูรขอบคุณมากครับ